โอ้ท้องฟ้าสวยงาม ไปไหนดาดา
ฮะผักมากินกับขนมจีน
ไปเก็บผัก ผักอะไรดีเนาะกินกับขนมจีนถึงจะอร่อย
ผักอะไรกินกับขนมจีนอร่อยที่สุด
ของโปรดของพี่เสือเลยนะ อันดับหนึ่งเลยนะ
คืออะไร
ใบนางลัก ใบแมงลัก
ไปอย่างรัก
สองถั่ว
ถั่ว
สามแตงกวา
เออ
สี่กระถิน
สี่กระถิน
มีไหมกระถินนะ
กระถินก็มี เออ มีนั่นด้วยนะเสือ
อ่ามะตูมซาอุ เข้ากันได้
เออ มาตูมซาอุแล้วก็ ใบอะไรนะ
ใบอะไรอีก
ผักกระเฉดน้ำ
มีเหรอ
เอาก็ปลูกวันนั้นป้าให้ปลูกไว้นะไม่รู้ว่ามัน
มันมีแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมีหรือมันไม่มี
ตอนนี้เราก็มาเก็บนะหลังบ้านนะดาด้านะบ้านเก่าเนาะนะตอนนี้ย้ายบ้านใหม่แล้ว ว้าววู้
อะไร
สวยมากเลย ไม่ได้ทำไมสวยขนาดนี้อะ
เก็บเลยเก็บเลย
พาดพาดคุณผู้ชม ดูดูอือหือ
เรามาหาผักกลับ
นั่น เสียงฟ้าร้องคลืนคลืนเร็ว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 เดี๋ยว ฝนตกหนักมาอีก
เสือบอกชอบกินใบแมงลัก
แม่แล้วชอบมาก
ดาด้ากินอันนี้นี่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 
โหระพาเหรอโหระพามันจะมันจะแรงไปสำหรับค่อยอ่ะมันจะเผ็ดใช่มันจะเผ็ด
โหระพา มันเผ็ด มันเผ็ด อืม อุ้ยตอนแรกเขียวกว่านี้นะตอนนี้มันเหลือง
อืม
มันอาจจะเป็นที่ถ้ามันแก่แล้วมันจะไม่อร่อย
อืม
เก็บไปเผื่อเพื่อนๆด้วย
เผื่อป้าด้วย
เออ
เพราะป้าก็ชอบกินใบแมงลักเนี่ย อืม
เก็บอันนี้ทิ้งโหระพาอุ้ยกำลัง
อืม
แตกยอดอ่อนๆแล้วนะเสือเนาะ
เออ เดี๋ยวอีกสองวันก็แตกเยอะกว่านี้อีกเนาะ
อืม จริงเราเก็บมันยิ่งแตก
ยิ่งเก็บยิ่งแตกคุณผู้ชม
อุ้ยหนอนบุ้ง
ถ้าถ้าหัวปลีเนี่ยมันต้องกินกับน้ำยากะทิ แต่วันนี้เราเป็นน้ำยาป่านะฮะ ไม่ไม่ไม่มันไม่เข้ากัน
น้ำยาเขาทำได้
อืม
น่ากินมาก ๆ นะฮะ
เอ้ย
หอมตั้งแต่เปิด
หอมตลบอบอวนอืม
หอมตั้งแต่เปิดหม้อ
อืม ใครทำใครทำ
อินทิรา
อืม
ใครอินทิรา
ผู้ใหญ่ใจดีของป้าไทยบ้านนะนะ
นะวันนี้
ผู้ใหญ่ใจดีเขาให้ทำ
วันนี้ไปเก็บผักมานะ
เออ ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่
ฮะด้วย
ให้ทำ
ใจดีให้ท
ตัวเองนะครับ เพราะว่า
มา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 
อินทิราก็เลยจัดให้
ผักสดๆจาก
โอ้
นะหลังบ้านแม่
โอ้ย
ขอบคุณ
ดานะฮะ
ขนมจีนไอ้ตรงนี้เหรอ
ไง
เส้นแห้งเหรอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณอินทิรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
นะ ที่จัดเมนู
ฝรั่งเขาทำเส้นแห้งหน่อย
เออ
ทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่า
ำอ่ะอันนี้อันนี้จากไหนคะเนี่ย
อืม
อุ้ยจากหลังบ้าน
ไม่ ถ้าขนมจีนในถาดนี้หมดนะเราจะมี
บอก อันนี้จากสวน
อันนี้จากหลังบ้านเหมือนกัน
ขนมจีนแห้งเสิร์ฟ
บอกอันนี้อีกล่ะ
อันนี้ก็
จะเอานิ่มจะเอาแข็งแบบไหนได้หมด
อันนี้ก็หลังบ้านเหมือนกัน
โอ้โหอุดมสมบูรณ์เลย
เออ นี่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 
จ้ะ อืม
เสืออันนี้ชอบไหม
อย่าบอกว่าอันนี้
อันนี้ก็ อืม ตลาด
อ๋อ
อืม ตลาด
อืม
มามามา FC เบิ้ง
แล้วแล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
ลองชิมดูนะ
ฮะ
อันนั้นอะไร
อันนี้น้ำ
อืม
โอ้
เสิร์ฟของใครกินมั
อ้าว
โ
น
เออ
ห
แก้วรุ่นนี้ซื้อที่ไหนครับแก้วรุ่นนี้ครับ
ดูท่านผู้ชม ดูเขากิน โอ้
แก้วรุ่น
เออ
โหดู
พิเศษ
แก้วรุ่นนี้ซื้อที่ไหน
เป็นไง
มันไม่ใช่หาอยู่นั่นเอง
โอ้โห โอ้โห
หาแถวแถวๆนี้
ดูสองคนครับ ดูสองคนก็กินครับพี่น้อง
เพราะมันไม่มีแก้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ
มีแต่ฝาแก้วพลาสติกไม่เห็นนู่นร้านกาแฟ
้ โอ้แก้วพลาสติกไม่มีนะครับ
ดาด้าใจเย็น
เราก็เลยใช้แก้ว
ดาด้าใจเย็น
อืม อ
โอื
ม้
กินแบบนี้ดังแน่เลยเนี่ยครับ
อร่อย
กินแบบนี้จะมีเงินเป็นสิบสิบล้านนะนี่ถ้ากินแบบนี้
อืม
โอ้
สาธุสาธ
ขอให้กินทุกวันุนะครับ จะได้โตเป็นสาวกับเขาสักที
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อืม
แต่คนทำให้กินอาจจะทำไหวไหมถ้ากินเก่งขนาดนี้
อ้าวคุยตั้งนานแล้วยังไม่ได้กดเลยเนี่ยตายแล้วเอากินใหม่ที่กินใหม่ที่กินใหม่ที่
เฮ้ย นี่ ของอร่อยของอร่อยมะเขือเปราะ
มันอร่อยจริงนะเนี่ย
อืม
โอ้โหโอ้โหเอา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 โอ้โห
อืม
ตาย
ดาด้าทางนี้ด้วยทางนี้ทางนี้ด้วยด้วยทางนี้ด้วย
ครับ
อืม
เออ
เห็นแค่เห็นกินก็เริ่มกลัวแล้วนะ
เออ เอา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 
ถึงว่าพ่อบ้านไม่ให้อยู่ด้วย มันต้องมาอยู่ที่นี่
แล้วเขาจะให้เข้าครัวไหมถ้ากินขนาดนี้
อืม
โอ้นั่นน่ะสิโอ้กินนะ
อืม อร่อย
เสือเสืออย่าเรียนแบบ
โอ้
อร่อย
เขานะเสืออย่าเรียนแบบเขา
โอ้เขาบอกอร่อย
อร่อยจริง
โอ
อืม
น้ำยาอร่อยมาก
้ย
ลองดูลองดูนี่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 
เออเอออ่ะโหระพา
อืม
เผ็ด
โหระพาอ่ะโหระพาเอาเร็ว
อันนี้ผักชีลาวนะครับ
เร็วอืม
อันนี้เขาบอกกินผัก
เอา
สวัสดีค่ะอยู่กับ
ชีลาวนี้สามารถรักษาโรคได้
โอ้
ช่องโป๊ะแม่
สารพัดประโยชน์นะครับ
จริงเหรอฮะ
น้องมิว
โอ้โห
ใช่
นะคะ
อ
ใช่
โอ้ดา
ืม
เขาบอก
ด้าดาด้าเอาเอาเอา
เออ โอ้โหนี่
อุ้ย โอ้โหอร่อยจริงฮะท่านผู้ชม
นะครับ
เอาหนึ่ง
นี่แหละเขากิน
แม่ดายังไงต่อ
กินแล้วมีบ้านสามสิบล้านก็กินอย่างนี้แหละแล้วถ่ายคลิปนี่แหละนะ
อืม อืม
คลิปมันก็จะปังปังปังโอ้อยากมีบ้านสามสิบล้านหน่อย
เขาหิวเขาหิว เขาก็ไม่หรอกเขาหิว
เอาไม่ได้ไม่ได้ เอาทีได้ไหมเนี่ยแข่งกับเสือหน่อยได้ไหมนี่
เอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
เอาอย่าไปพอชามเดียวนะถ้าแบบมีชามเดียวไม่ได้นะ
ฟัง อืม
เคี้ยวไม่ทันแม่ดาบอก
โอ้
เกี่ยว
เบิ้ล
เดี๋ยว
ไม่ทัน
อนุญาตนะ
ขอขอเวลาแป๊บนะครับไม่ได้พูดไม่ได้ครับ
ฟัง เอาเอาเอาเสือบ้าง
อืม อร่อย
เสือ เสือเร็วเสือ
ปุ๊ ปุ๊จะเอาเหรอปุ๊เอามั่งครับปุ๊เอามั่งครับนะปุ๊ทนไม่ไหวนะครับ
เสือ เอาเสือเสือหนึ่งสอง
เห็นเขากินกันโอ้โห
โอ
ถ้าใครไม่ได้กินนะ
้
จะเสียใจ
โห
เสียใจเพราะว่าอร่อยมาก
เออ
อืม
อร่อยมาก
อืม
เออเฮ้ยน้ำยาป่าอีกต่างหากเนาะ
เส้นมันนุ่ม
อืม
เนาะเส้นมัน
อืม
อืม
นุ่มนะ
เพราะเส้นเจ้านี้อร่อย
ครับเส้นเจ้านี้อร่อยนะ
อืมเอา เอา
เอาปูไม่ไหวแล้ว
อืม
ปูไม่ไหวแล้วเออมากิน
น้ำลายไหลตามเลยท่านผู้ชม
ล่อหน้ากันแบบนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับ
เส้นเหนียวพันยัน
อืมโอ้โห ดูอืมอ่ะระหว่างจานนี้ใครจะเป็นผู้เติม
อ่า
ใครจะเป็นคนไปเติมคนแรก
ว้า
ไม่ได้แล้วใกล้จะหมดแล้วครับ
อ่าเร็วเร็วเร็วไม่ได้เร็ว
โอ้
โอ้โห
โอ
อืม
้
เราไม่ต้องเคี้ยวได้ไหมเอาแบบลื่นๆลงไปเลย
เอารูดเลยครับรูดเลยเอาเอาเดี๋ยวปิดจมูกไว้ก่อนเดี๋ยวมันเข้าจมูก
เอาจัดตามสบายเลยตามสบาย เอาเอาเร็วเร็ว
แบบไม่ต้องเคี้ยวนะลูดเข้าไปเลย
เอา เอารูดเลยเอา
โอ้โหไม่ไหว
สาระแหน่
มันคำใหญ่จ้าก็เลยรูดไม่ได้
มันมีผักอะไรบ้าง
โอ้ย มันกินไม่ได้อร่อยหรอกเท่านี้
เอ้าทำไมกินน้อยจัง
มันไม่ใส่จานเนาะ
มันกินไม่หมด
เหมือนถ้วยที่วัดเลยวันเนี้ย วันนั้นน่ะกับข้าวพระถ้วยเท่านี้เลย
มันกินบ่เบิด
อื้อหือ
เออ
อื้อหือ
อืมมื้อเที่ยง
ดู
มื้อเที่ยง
เขาตัวใหญ่แต่ถ้วยเล็ก
แม่ครัวเขาใส่เนี่ย
เออ
ข่าอ่อน
คนตัวเล็ก
ขาอ่อน
ก็ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่
แม่ครัวใส่ไป
หัวใจมันแตกต่างกัน
กินทั้งขาเลย
เหรอ
เออ
อ่ะ
หรือว่าเราตัวเล็กแต่กระเพาะใหญ่
โอ้โห
เออนั่นแหละ
เราจะเราตะโขกแหลกไม่ได้มันต้องเป็นแบบขยักขยัก
เขาตัวใหญ่แต่กระเพาะเล็ก
เออเออขยักขยัก
อืม
นั่น อ่ะ เรามาลุ้นกันว่าดาดาจะเติมอีกไหม
อันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ต้องลวกนะเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
ลวกจิ้มน้ำพริกนะ
อือหือดูเสือ
ไม่ผัดผักบุ้งไฟแดงเลย
เอา เอาเสือเหลือแต่น้ำงานนี้ กินเส้นก่อน
ของกินแล้ว
เสือผัด
เพราะน้ำจะซดตอนหลัง
หมดแล้วเสือหมดแล้วครับ
อืม
เสือหมดแล้วครับ
อืม ดาดาเร็ว อย่ายอมแพ้เขาดาดาเร็ว
อ้าวใครจะเล่นจานที่สอง
กำลัง กำลังเคี้ยวข่าวอยู่
กินผักบุ้งแล้วตาดีนะสายตาดีนะ
อะไรนะ เอาเอา
มันไม่ใช่มุดโต๊ะ
อ๋อ
เคี้ยวขาไม่ได้
อ๋อเกี่ยวขาไม่ขาด
โอ้มุดโต๊ะด้วยทำอะไร
เอออืมอ่า
อืมโอ้ยังไงกำลังขบเพาะเลย
อืมเสียเสียอย่าลืมไปดูหัวข้อที่โพสต์ด้วยนะ ตกไปตัวหนึ่งทำมากเลย เฮ้ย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 
ใสเห็นไหมกระทั่งสิวอะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอร่อยเลยอร่อยเลย
สิวเล็กๆจุดดำๆที่รางวัลมันมีตายแล้วกลัวมากเลยทีเนี้ย
อร่อยเลย อืม อืม
อยู่ที่รางวัลตรงไหนบ้างเห็นหมดเลย
เอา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 สรุปแล้วมีใครเติมไหมเนี่ย มีใครเติมไหม
ต้องสักหน่อยแหละมันต้องสักหน่อยแหละ
มีใครเติมไหมเนี่ย
จานแรกไม่พอ ต้องมีจานที่สองตามมา
เอาไปเลยไป
จัดจัดจัด เสือหมดเกลี้ยงเลยเอาเติมอีกไหมนี่ดาดาไปเติมแล้ว
อิ่มแล้ว พอดี
อ่าสำหรับสวัสดีค่ะ
เหลือยอมแพ้แล้ว
พอดีอิ่ม
อืม เสือบอกว่าไม่ไหวแล้ว อิ่ม
เดี๋ยวไม่ด่าไม่ยอม
ไม่ยอมแพ้ไม่
ขอบคุณครับ
อืม
ยอมแพ้
ไม่ด่าเอาใหม่